คุณผู้ชมครับวันนี้คงจะต้องเข้าเรื่องอัลบั้ม Two is Better Than One แล้วนะครับนี่เป็นอัลบั้มใหม่ของ หนูมะเหมี่ยวกับนายขนุน นะครับซึ่ง เห็นอัลบั้มก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นซีดีที่กระทัดรัดแล้วก็มีรูปแบบการออกแบบที่ดีโดย Classy Record
ใช่ค่ะ
โดยในแจ็ครัสเซลจะเป็นตัวชักใยอยู่เบื้องหลังใช่ไหมใช่ครับครับน่าสนใจทีเดียวเรามาคุยกันต่อ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
จากเมื่อวานนี้ว่า ตกลงปลงใจภายใน3 วัน ใช่ไหมเพราะอะไรถึงทำถามเมียวกัน
ค่ะ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะว่าอะไรอะค่ะ
เอ้าไม่ต้องมีเหตุผลดิ
แต่ว่าตอนแรกคือถ้าเกิดปกติใครสุ่มสี่สุ่มห้าโทรมาต้องกลัวก่อนใช่ไหมคะแต่เนื่องจากว่าอาซอของค่ายเนี่ย <laughs> อาซอของค่ายเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนนะคะ
อ๋อความเชื่อใจก็มีสูง
ใช่ค่ะแล้วก็บวกกับศิลปินในค่ายอีกคนนึงคือแฟรี่แฟรี่เป็นเพื่อนกับเหมียวตั้งแต่อนุบาลเรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาล
อ๋อมันมีเหตุและผลอยู่
เพราะฉะนั้นเราก็เลยค่อนข้างเชื่อใจใช่ค่ะ
มั่นใจเชื่อใจ ไว้ใจ
ใช่ค่ะไว้ใจแล้วก็
และเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
ถูกค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> คือตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเหมียวเป็นคนนิสัยกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วค่ะปกติ เพราะฉะนั้นเหมียวก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียถ้าเกิดเราลองทำไปแล้วเกิดไม่ work หรือมีอะไรไม่ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ได้ผลมันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่ได้มีนะ
ใช่ค่ะหรือไม่ชอบ
เหมือนรุ่นเนี้ย บอกเฮ้ยแต่ทำไปเถอะ มันไม่เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วมึงจะว่าอะไรก็ว่าไปเถอะคงไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วใช่ไหมรู้สึกเหมือนกันไหม
ค่ะจริงค่ะ
ว่าทำไมรู้สึกเร็วจังเลย
<laughs> เร็วใช่หนูก็ว่ากันแหละ
อายุไม่เท่าไหร่เลย
ค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบอยาก คืออยากหากิจกรรมอยู่แล้วอะค่ะในช่วงที่แบบ ที่เรา
เนาะ
เบื่อแบบ
จะหา activity อื่น
ใช่ค่ะ
มาเปลี่ยนแปลง
แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่เราชอบเราก็ happy อยู่แล้ว
ยิ่งมาเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ยิ่งชอบใหญ่เลยดนตรีเป็นชีวิตเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นชีวิตเธอเลยนะดนตรีเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว่าไหม
ใช่ค่ะ
เป็นชีวิตเราจริง
ตั้งแต่เกิดมาก็เรื่องนี้น่าจะเยอะที่สุด
ๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งชีวิตเราเลย
ใช่ค่ะ
มันเริ่มยังไงถึงเป็นอัลบั้มนี้ Two is Better Than One เป็นยังไง
ก็เริ่มจากการทำงานอย่างรวดเร็วของพวกเรา
เร็วมากฮะตั้งแต่วันที่เริ่มนี่เร็วมากๆคือ
เร็วค่ะ
ตอนแรกเราก็ต้องคุยกันก่อนว่ายังไงคือเนื่องจากนักร้องคนเดิมก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง พอได้เหมียวมาก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งก็อยากจะทำความรู้จักกันก่อนว่า เหมียวฟังเพลงแบบไหนเหมียวชอบร้องเพลงแบบไหน
แล้วเดี๋ยวทำไมเลือกเหมียว หัวก็แข็งดื้อก็ดื้อ
ตอนนั้นยังไม่รู้
ไม่รู้ประวัติ
เฮ้ยตอนนี้ยังไม่รู้
ตอนนั้นยังไม่รู้ครับ
เพิ่งรู้วันนี้ใช่ไหม
ตอนนี้จะถอนตัวไม่ทันแล้วเพราะปกพิมพ์แล้ว
ทำไมเลือกเพราะ
คืออันดับแรกเนี่ยผมเชื่อว่าเขาได้ทำอัลบั้ม 3G เนี่ย เขาต้องมัน
มันมีการันตีอยู่แล้วในความสามารถของเขา
เขาเป็นศิลปินอยู่แล้วจริงๆผมเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้แต่เหมี่ยวเนี่ยเป็น
เอ
ศิลปินอยู่แล้ว
ออ้าวจบเมียทำไมเลือกเขา มันเก่งตรงไหนอ้วนก็อ้วนตัวเบลเลอร์เบล่า
เขากินเก่งค่ะหนูรู้สึกว่าหนูต้องมีความสุขแน่เลยถ้าเกิดว่าหนูมีผู้ชายคนนี้อยู่ในวงไปครั้งแรกหนูก็เห็นเขาซัด
เออ แล้วรู้ไงมันเก่ง กินเก่งไม่ใช่รู้ไงเขาเล่นดนตรีเก่งเขาทำเพลงให้เธอได้
ก็ตอนนั้น ด้วย โปรไฟล์ค่ะ
เขาเป็นใครยังไงอ้าว
อุ้ยเยอะมากเลยพี่ขนุนก็เคย
เช่น
back พี่แต้มต้องพี่แต้ม
เมื่อไหร่
โอ้ยผมเคยเล่นให้พี่แต้มหลายครั้งมากครับตอนนั้นยังเป็นวง Feel Good อยู่ถ้าเกิดพี่แต้ม งานอีเวนต์ต่างๆที่พี่แต้มไปเล่นเนี่ยแล้วจะมีดนตรีอยู่ข้างหลังหลายงานมากครับ <laughs> ที่ผมเล่นอยู่ข้างหลัง
จริงๆพี่แต้มน่าจะจำได้นะคะเพราะว่าพี่ขนุนเขา unique มากหุ่นเขา
ถามเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> จำได้อยู่แล้ว
ถามเป็นอย่างนั้นแหละ มันดนตรีเป็นเก่งอ้าวแล้วไงต่อเล่นกีตาร์ไม่เป็นใช่ไหม
ค่ะ ใช่พี่ขนุนเล่นกีตาร์ไม่ได้ค่ะ
เล่นอะไรได้บ้าง
โอ้โหเล่นอะไรได้บ้างยากละอันนี้
คือจริงๆเครื่องหลัก ต้องเท้าความคือผมเป็นอาจารย์สอนเครื่องเป่าแซกโซโฟนคลาริเนต ฟลูตโอโบบัสซูนริคอร์เดอร์ฮาร์โมนิก้ายูคูเลเล่บางกอกพัฒนา
สอนที่ไหนครับ สอนที่
เป็นโรงเรียน
อ๋อเรียนฝรั่งเลยแล้วแพง
เป็น
โรงเรียน
มาก
โรงเรียนที่น้องเหมียวเรียนอยู่
ปี 5-6 แสน
ก็น้องหนูก็เรียนเขาเป็น citizen นะคะก็เลยเข้าได้
อ๋อ citizen ก็ง่ายอ๋อน้องเกิดที่อเมริกา
ค่ะ ไม่ค่ะก็คุณพ่อ
อังกฤษ คุณพ่อเป็นอังกฤษ
ค่ะก็เลยได้
โอเค
นั่นแหละครับก็สอนวิชาเครื่องเป่าอยู่ที่โรงเรียน
ที่บางกอกพัฒนา
แล้วก็ แต่ว่าส่วนตัวจริงๆก็จะมีเครื่องดนตรีที่เล่นอื่นๆอีกเล่น
อืมอืม
จิปาถะ
อืมอืม
คลุย อีกเยอะครับมี อีกหลายชิ้นที่ก็เล่นเล่นบางชิ้นก็เล่นเพิ่งเล่นเป็นบางชิ้นก็เล่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเครื่องหลักจริงคือเครื่องเป่า
อืม เครื่องเป่า
แล้วก็มารู้จักอูคูเลเล่เมื่อตอนปี09 2009ครับตอนนั้นอูคูเลเล่ประเทศไทย
เออ
ยังไม่บูม
อืม
ยังไม่มีใครรู้จัก
มาก
ยังไม่รู้จัก
เท่าไหร่ แต่ว่าเรา มีกลุ่มที่รู้จักเล็กๆประมาณสักไม่น่าเกิน10คนอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมอืม
เราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกเสียงอูคูเลเล่คือ สังเกตว่าเครื่องที่ผมเล่นเนี่ยมันจะไม่ใช่เครื่องสายฮะจะเป็นเครื่องเป่าอะไรเงี้ย
มัน contrast กับตัวคุณมากเลยนะ
แล้วพอมา
เล่นเดี๋ยวเล่นถือไอติม
จริงๆพี่ขนุนน่าจะถือ double bass
นี่ มันเหมือนถือไอติม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ มันถือไอติม
จริงๆมันถือไอติมอะตัวนิดนึงแบบมันจะเล่นยังไงบ้างมือมันก็ใหญ่ ดูท่าแล้วมัน
แต่เล่นเก่งนะคะ
น่ามันต้องเก่งสิงั้นไม่ทุกทั้งคู่ไม่มาเจอกันหรอก เก่งทั้งคู่แล้วมาเจอกันแบบนี้ไม่ธรรมดา
พี่ขนุนเล่นเก่ง
คนมีความชำนาญมีอะไรสารพัดอย่างเป็นครูสอนด้วยความสามารถก็สูงหนูก็ผ่านงานมาเยอะแยะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะ
6-7 ปีร้องเพลง จะเพลงสไตล์ไหนหนูทำได้หมดจะเป็นร็อกจะประสานนี่เห็นความสามารถทั้งคู่เลยนะในฐานะที่เป็นนักดนตรีด้วยกันหรือเป็นศิลปินด้วยกันอันนี้ก็ ต้องชื่นชมว่าเก่งกับเก่งมาเจอกันมันต้องสุดยอดแน่ๆเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเพลงอัลบั้มที่เป็นไง ใครเป็นคนแต่งส่วนใหญ่เอางี้ก่อนเอาก่อน
ก็ ถ้าทางเนื้อเนี่ยเป็นพี่โปรดิวเซอร์พี่แจ็คลัสเซลเนี่ย
ใคร คนนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้หลายคน
พี่ปั่นด้วย
เป็นมานานแล้วครับ
ปั่นใครต่อใครทำงานมาเยอะ
เป็นมานานทำ ครับ
เพลงก็ขายไปทั่วโลกอยู่แล้ว worldwide
ครับก็คือเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยพี่เพราะเป็นคนแต่งแล้วก็ทำนองด้วยแต่ว่าครับมันก็จะมีบางเพลงที่ผมแต่งด้วยแล้วก็มี
บางส่วน
อีกหลายๆมา
เฮ้ยถ้าอยู่คลาสซี่ฉันต้องแต่งเองทั้งหมดด้วย
อ๋อไม่มีปัญหาครับอันนี้ยิ่งง่ายเลยครับ
มันรู้บ้าง
พี่ป๊อกชอบเลยค่ะพี่ป๊อกจะได้ไม่เหนื่อย
<laughs> ต่อ
นั่นแหละครับพอเราได้เพลงเราเลือกเพลงกันก่อน โอเคเรามีเพลงจำนวนหนึ่งละได้เพลงทีนี้เรา
ใครเป็นคนเลือกเพลงทั้งหมด
ก็ช่วยกันครับช่วยกันก็มีบางเพลงที่
แล้วมะเหมี่ยวฉันเป็นส่วนมีส่วนช่วยป่ะ
ใช่ครับมะเหมี่ยวก็มีส่วนในการเลือกเพราะว่าพี่
หนูมีส่วนในการขัดค่ะไม่เอาไม่ชอบอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบนะ ถูกที่สุดแล้ว
มีตัดเพลงออกไปจำนวนหนึ่งก็นี่แหละเหตุสาเหตุ
คนนี้ตัดไม่เอา
ครับมีบางเพลง import มาจากอเมริกาเรามีทีมแต่งเพลงอยู่ที่นู่น
เหรอโอ้ดีจังเลยแล้วงานนี้เป็นยังไงเป็น
ครับ ครับ นี่แหละครับกำลังจะเล่าว่า อันนี้ที่ยากอันหนึ่งก็คือว่าจริงๆอ่ะอัลบั้มชุดนี้ไม่ได้เป็นเหมี่ยว 100% เพราะว่าเหมี่ยวเขาจะชอบดนตรีที่มี groove มีจังหวะมีอะไรเยอะหน่อยแต่ว่าอันเนี้ย
อ่า
จะเป็นอันนั้นสักนิดหนึ่งจะไม่เยอะแต่คือโดยมากจะเป็นอะคูส
เพื่อให้เขาพอใจว่ามีที่เขาชอบอยู่ด้วย
อาจจะมีนิดหน่อยแต่ชุด2 ไม่แน่นะครับเดี๋ยวจะทำให้ตามใจเขาหน่อย
มีแจมอยู่นิดนึง มันเขาต้องมีจังหวะเขาต้องมีแบบนะรู้สึกมันมีสีสันเวลาร้องใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มันมีขยับมีอะไรมันนิดนึงนิดนึง
นิดนึงนิดนึงค่ะ
ชุดนี้จะเป็น Variety Pop ผมจะเพิ่มอีกหน่อยเป็น
ฟังสบาย
Acoustic Variety Pop ส่วนเป็นเครื่องดนตรีที่เราอัดสดทุกชิ้น ไม่มีเครื่องดนตรีไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องเลยอัด
อืม อืม อืมอืมอืม
สดทุกอย่างเลย
อืม
นะครับแล้วก็เพลงก็จะฟังสบายๆ
ใช่ค่ะ
เนื้อหาก็เป็น มองแง่บวกตลอดอะไรเงี้ยจะมีเพลงเศร้าบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะมาก
ดี ดีแล้วตอนนี้มันร้อน เพลงต้องเย็นๆ
<laughs> แต่ฟังสบายแต่ว่าเครื่องดนตรีประหลาดก็มีเยอะนะคะ
สบายๆไม่เป็นไรอันนั้นเป็นสิ่งที่เราจะมอบเป็น
<laughs> ใช่ค่ะ
ของขวัญให้กับคนฟัง
เพราะว่าในเพลงไทยเนี่ยหมายเชื่อว่ามีอยู่หลายเครื่องที่เราเอามาบันทึกเนี่ยค่ะแต่ว่าในเพลงไทยยังไม่เคยมี
อืม
ค่ะ
ดีแล้วหาความแปลกความแปลกความใหม่เดี๋ยวนี้เครื่องดนตรีมันกลายเป็นอะไรเป็นเครื่องจักร
ค่ะ
นะเป็น machine เป็นคอมพิวเตอร์เป็นไอที การอะไรที่มัน back to origin เนี่ยเล่นสดๆเล่นอะไรกับสิ่งพวกนี้เราพวกเราโหยหา ไม่รู้รุ่นนี้ป่ะรุ่นเด็กก็ให้เขารู้จัก ให้รู้จักตรงนี้บ้างมันก็ดีแล้วคนกลุ่มนี้จะเป็นตัวแทนกลุ่มวัยรุ่นซึ่งยังไม่อายุมากเนี่ยทำงานตรงนี้ออกไปเพื่อให้ คนกลุ่มที่ไม่เคยฟังได้ฟังบ้างตอนนี้มันหายไปแล้วคลื่นของเพลงพวกนี้มันไม่อยู่ในกระแสแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำตรงนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีต้องขอบคุณแคลสซี่นะที่ทำอัลบั้มพวกนี้ออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วใครร้องบ้าง ดูแล้วร้องสองคนหรือร้องคนเดียว
หลักๆจะเป็นว่าเหมี่ยวร้องคนเดียวแต่ว่าจะมีรับเชิญมาอีก3 4 5
สี่สี่ห้าคน
มีนักร้องหญิงอีก2คนมาร่วมร้องกับเหมี่ยว
แล้วเธอไม่ร้องขนุนเธอเสียงดีนะเว้ย
ผมร้องไม่เป็นครับ
นี่ฟังเสียงนี่เสียงเพราะเลยนะ
เสียงทุ้มๆมี
จริงๆจะมี
เสียงทุ้มนุ่มดูโรแมนติกเป็นผู้ชายที่อบอุ่นคุณน่าจะร้องเพลงแล้วร้อง
มิติ
อยู่
เป็นป่ะเดี๋ยวผมฝึกให้
โอ้โหจริงป่ะครับเดี๋ยวมาโรงเรียนเลย
เห็นไหมเอาละ
ใน YouTube เขามีตั้ง2 ล้านวิวนะคะคนดูเขาอ่ะ
คนร้องเขาเหรอเขาดูอ้วนหรืออะไร
<laughs> ดูเขาร้องเพลง
เห็นไหมเห็นไหมเล่นกูเลเล่ใช่ไหมนั่นแหละอันเนี้ย
เล่นอูคูเลเล่ร้องเพลงใช่
จะมีลุงตึงนะฮะคุณปลัดสุวรรณสอน
รู้จัก
ค่ะ
มาแต่งเรียบเรียง
แต่งด้วยร้องด้วย
ร้องด้วยทำทุกอย่างในเพลงยกเว้นอัดเสียงเท่านั้นเองแต่ว่าเขามาร้องเองด้วย
อัดไข่อัดมันเนี่ย
นั่นแหละครับชุดนั้นชุดสร้างชื่อเสียงของลุงตึง
ใช่ใช่
มีหนึ่งเพลงแล้วก็มีพี่ทรงทิติพฤกษอุ่มมาร่วมร้องกับเพลงรูปเดิมยังสวยกับมะเหมี่ยว
ค่ะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับในหลวงของเราอะค่ะ
ครับ
อันนี้เราจะมีจุดเด่นของค่ายนี้ทุกอัลบั้มเราจะมีเพลงหนึ่งที่พูดถึงพระองค์ท่าน
ค่ะ
ดีจังเลยอันนี้
ในทุกอัลบั้มครับ แล้วก็มีนักร้องหญิงอีก2ท่านที่เป็นร่วมค่ายเรามา
ใช่ค่ะ
featuring กัน
มีแฟรี่กับพี่ตูนี่ค่ะก็คือจะมีอยู่หนึ่งเพลงที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนนะคะเราก็เลยเอามา
เอาเพื่อนๆมาลอง
ใช่ค่ะ
แล้วเธอทำอะไรบ้างสรุปแล้วมะเหมี่ยว
<laughs> ร้องค่ะ
ร้องอย่างเดียว
<laughs> ก็ร้องแล้วก็
ร้องเป็นร้องหลัก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับครับ
กี่เพลงก็ทั้งหมดในนี้อัลบั้ม
ทั้งหมด12เพลง
ร้องกี่เพลงมะเหมี่ยว
ก็ยกเว้นเพลงลุงตึงเนาะ
ดูก่อน
ร้องทุกเพลงใช่ไหม
ร้องทุกเพลงยกเว้นเพลง
ค่ะร้อง
อ๋
ลุงตึง
เกือบร้องทุกเพลงเลยค่ะ
อ ร้องยังไงร้องเป็น leader หรือเป็นเหมือนเดิมเป็น leader
ใช่ค่ะร้องคนเดียว
แต่นี้ไม่แต่แปลกชุดนี้เขาบอกเขาเคยเป็นคอรัสชุดนี้เขาไม่คอรัสเลยครับ
เขาไม่คอรัส
แน่นอนใช่จะไม่เป็นสิ่งที่เคยเรานะ
ไม่คอรัส ใช่ไหมคะ
บ้าเหรอให้คอรัสอยู่
เราจะมาคอรัสตัวเองทำไม
จะบ้าเหรอ เราเป็นนักร้องนำเราเปิดทั้งทีมก็ต้องเป็นตัวนำใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มะเหมี่ยวถูกต้องอันนี้พี่ขอยืนยันเธอพูดถูกแล้ว
โอ้ยดีใจมีคนเข้าข้างอ่ะ
แน่นอนแน่นอนเราศิลปินด้วยกันใช่ป่ะเราก็ต้องเด่นสุดดีสุด
ค่ะเรื่องอะไรจะคอรัสตัวเอง
เรื่องอะไรเถอะ ถูกต้อง
ให้คนอื่นมาคอรัสเราสิ
ไม่มีวันสลับถูกต้อง พี่ก็ไม่จะอาแล้วนะพี่ก็ไม่
ค่ะ
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยอัลบั้มนี้
ตอนนี้วางทั่วไปแล้วครับ B2S Int
แคป
Cap
บูมแมลง
บูมแมล งแล้วก็ยังมีร้านเล็กๆน้องท่าพระจันทร์
น้องท่าพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือวางทั่วไป
ลองทั่วไป
ใช่ค่ะ
นี่ว่างๆจะให้ดีนะเธอไปสองคนไปจตุจักรอะ เจเจ
ไปวางขายเอง
ต้องเดินขายเลย
หนูกลัวว่ามันจะไม่ได้เดินขายจะเดินซื้อของกินแล้วก็เดินกันกินสองคนแล้วไม่ได้ขาย เพราะหนูกับพี่ขนุนรวมตัวกันทีไรเราจะไม่ได้ทำอย่างอื่นนอกจากกิน
ตายแล้วเธออย่าไปคบขนุนเยอะนะไม่ดีหรอกกินอย่างเงี้ย แล้วเป็นโรคอะไรบ้างป่ะแล้วอ้วนๆอย่างเงี้ยความดัน
ผมไม่มีครับ ผมสมบูรณ์แข็งแรงครับ
อย่ามันแข็งแรงอ้าวต้องลดเขาบอกตอนต้องลดพุงลดโรคนะ
ฉันก็รณรงค์อยู่
แล้วมีอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับอัลบั้มนี้พิเศษจริงๆคิด
อัลบั้มนี้เนี่ย
ค่ะ
ว่าอันนี้คือจุดเฮ้ยจุดขายแล้วล่ะ
จะเรียกว่าจุดขายหรือเปล่าไม่รู้แต่เพราะว่าผมเล่นกีตาร์ไม่เป็นเพราะฉะนั้นชุดนี้ไม่มีเสียงกีตาร์เลยสักอันเดียว
ก็อูคูเลเล่คุณเล่นเป็นใช่ไหม
ทุกเพลงใช่ผมใช้เสียงอูคูเลเล่มาแทน
ก็มันเหมือนกันก็เหมือนกีตาร์แหละอันนี้คือใช่
ครับก็คือไม่มี
อูคูเลเล่
อูคูเลเล่
อูคูเลเล่เป็นตัวหลัก
แทบจะทุกเพลงมีเสียงอูคูเลเล่อยู่แต่ไม่มีกีตาร์เลยแล้วก็ มีเครื่องดนตรีที่เราไม่ค่อยได้ฟังกันจากเพลงป๊อปทั่วไปฮะเช่น
อัลบั้มสวยๆ
อันนั้นจะเป็นไวนิลฮะแผ่นเสียงกำลัง
เดี๋ยวนี้เขาสะสมกันนะ
กำลังส่ง
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะที่ค่ายนี้ทำเป็นแผ่นไวนิลขึ้นมาเนื่องจากว่าตอนนี้
มาจากอเมริกาค่ะ
เขาเริ่มสะสมกันแล้วเพราะนั้นทำตรงนี้มาเนี่ยโอกาสที่คนจะ หาเพลงไทยดีๆการบันทึกเสียงดีๆ ได้ฟังกันบ้างให้คนไทยได้เสพกันบ้างการบันทึกเสียงดีไหมระบบเสียง
ชุดนี้นี่เป็นอัดเป็นคือเรายังอาจจะไม่ได้เรียกว่า audio file ได้อย่างเต็มปากนะแต่ว่าเราอัดเป็น 24 บิต 96K ก็คือมาตรฐาน
ถือว่ามันเป็นมาตรฐานโลกถูกไหม
ในระดับ audio file ได้
แล้วเชื่อว่าแผ่นไวนิลของคุณออกมาเนี่ยคุณภาพมันต้องเยี่ยมถูกไหม
ครับก็อันนี้เราผลิตจากที่ Nashville อเมริกา
โอ้ทำที่อเมริกาเลยเหรอโอ้โห
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้งั้นต้องสุดยอดแน่ๆเลยโอ้น่าสะสมนะครับ
คือเราแบบอยากจะให้ คนฟัง audiophile อะค่ะหรือว่าแบบ Music Lover เนี่ยลองเปิดใจฟังแบบเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นดูบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่ปกติแผ่นเสียงเนี่ยจะเป็นลักษณะเพลงลูกกรุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่จะชอบฟังกันแต่ว่ามาอยากจะให้แบบลองเปิดใจฟังว่าเพลงป๊อปอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะวาไรตี้ป๊อปอย่างเงี้ยก็สามารถ
อืม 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 อืม
มีอีกมุมหนึ่งที่แบบ อยู่ในแผ่นเสียงก็มีเสน่ห์ได้
อืม
ค่ะ
แล้วนี่มีภาษาญี่ปุ่น อยู่ด้วยนะในอัลบั้มเธอเนี่ย
เพราะว่าค่ายเราส่งไปขายที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
อ๋อเหรอ
มีครับมีชุด
อ๋อมีกลุ่มคนที่ฟังเพลง
มีกลุ่มอยู่ที่ญี่ปุ่นมีฮะ
มีจีนมีญี่ปุ่น
ไทยด้วยใช่ไหม
มีทั้งที่อเมริกาทั้งที่ญี่ปุ่นหลักๆจะเป็น2ประเทศนี้ครับที่เราจะมีฐานคนฟังอยู่ที่นั่นนะ
อืมอืมอืมมีเพลงอย่าตัดพ้อ
ครับ
คือความรักI love you
อื้อมือเลิฟยูนั่น คือเพลงที่
A song for you
ลุงปัด
คุณลุงตึง
ลุงตึง
ร้อง
ร้อง
แล้วไม่มีชาลัดหมายความว่ายังไงวะ
<laughs> เดี๋ยวชุดสอง
ให้เกียรติไหมคะ
ถ้ามีวัน
นะ
ชุดสองให้เกียรติ
นั้น
ชุดสอง featuring นะครับ
ไหมคะ
อย่าพูดนะ
<laughs>
ครับคุณผู้ชมเป็นพยานนะครับชุดสองมีผม
ใช่ครับเป็นพยานนะครับ
Toys
<laughs> พี่แต้มพูดนะ
แล้วคิดว่าเพลงไหนนี่น่าจะเป็นจุด เพลงแรกที่เราคิดว่าน่าจะ เปิดนำร่องไปก่อนที่เราจะเปิดโปรโมทเนี่ย
คือถ้าเพลง
เราโปรโมท
ที่ทำ
ใน YouTube หรือในทำ
MV ไปแล้ว
ตอนนี้เราปล่อยไปแล้ว4ตัวใน
MV
MV อะค่ะปล่อยไปแล้ว
YouTube นะครับ ก็จะมีอย่าตัดพ้อมีจากฉันถึงเธอมี ถ้ามีวันนั้น
ถ้ามีวันนั้น
แล้วก็รูปเดิมยังสวย
รูปเดิมยังสวย
ครับติดตามใน YouTube นะครับ4เพลงอย่างที่ขนุนกับมะเหมี่ยวเขาบอก
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้รู้ถึงว่าเพลงที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับอัลบั้ม Two is Better Than One เนี่ยมันเป็นยังไง น่าไปฟังแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนลองฟังใน YouTube ดูขั้นแรกก่อนแล้วก็ไปซื้อ
<laughs> หรือว่าจองไวนิลก็ได้นะคะ
ซื้อเพื่อให้ค่ายเขาอยู่ได้ <laughs> ใช่ไหม เพราะว่าเราเข้าใจแต่ตอนนี้ มันมีการโหลดอะไรกันเยอะแยะไปหมดจน
ใช่ค่ะ
ศิลปินอย่างเรา
ลำบาก
ถ้างานคอนเสิร์ตก็โอเค
ใช่ค่ะ
แต่งานเพลงที่เราทำแผ่นเพลงหรือที่เราทำแผ่นไวนิลเนี่ย มันจะ
ทุกอย่างมันมีต้นทุน
ไม่มีต้นทุนและการทำงานดีมันใช้ต้นทุนสูง
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คุณจะใช้ศิลปินเก่งๆมาทำค่าใช้จ่ายมันก็สูง คุณใช้ระบบเสียงที่ดีค่าใช้จ่ายมันก็สูงทุกอย่างมันด้วยสตังค์ทั้งนั้นด้วยเงินทั้งนั้น
ครับ
ผมก็เห็นใจศิลปินตาดำๆนะครับหล่อๆสวยๆอ้วนๆอย่างนี้นะ <laughs> แล้วมีพูดถึงอัลบั้มเสร็จแล้วเนี่ยนะผมว่าเอาไปหาซื้อกันนะครับมันก็อุดหนุนคนไทยเพื่อคนไทย และคนไทยจะได้มีเงินวนเวียนในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ฟังเพลงไทยดีกว่าฟังรู้เรื่องทุกคำทุกประโยคทุกคำพูด เนาะ
ครับ
จริงค่ะ
ซึ่งมันได้ทุก
ทุกเม็ดทุกเม็ด
แหม ทุกเม็ดเราจะร้องเสียงเครือก็มีความรู้สึกเออใช่มันรักจริงๆ
เข้าใจถึงความหมายอย่างลึกซึ้ง
เข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง เนาะอุดหนุนกันดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอนาคตมีอะไรที่น่าสนใจจะทำกันต่อไหมอัลบั้มถือว่าอัลบั้มนี้เนี่ย มันประสบความสำเร็จแล้วซึ่งผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น คุณจะทำยังไงกับมันต่อถ้ามันเกิดมันดีขึ้นมามีคนเข้ามาชมคุณ2
ตอนนี้เรา
ล้านวิวเหมือนที่คุณได้เคยได้ นะ
ตอนนี้เรา
งานการมันเยอะแยะไปหมดคนเชิญคุณไปออกมาทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกา ทั้งอาเซียน
ต่อให้ไม่มีคนซื้ออย่างนั้นเราก็ทำอัลบั้ม2ต่อแน่นอนครับ
นี่สุดยอดจับมือเลยวะโอ้โหสุดไปฟังได้ชื่นใจ
แต่ว่าในระหว่างที่เราพูดเนี่ยพี่แจ็ครัสเซลของเราปาดเหงื่อนะคะ
นะ
ก็เรากำลังตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ คิดอยู่ว่าเราจะไป ในทางไหนดีเราจะเดิน ไปในแบบนี้ต่อไหมหรือว่าเราจะมีเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆเพื่อแต่ว่าผมเชื่อว่ายังคงอันดับแรกยังคงอัดสดทุกชิ้นอยู่เหมือนเดิมแน่ๆแล้ว
ดีผมว่าเป็นอะไรซึ่ง น่านับถือ
ก็เพลงก็คงอาจจะก็คงเป็นอะคูสติกวาไรตี้ป๊อปเนี่ยแหละครับแต่ว่า
น่านิยม เอ๊ะผมว่า ไม่เลวนะสำหรับ
อาจจะมี
เพราะเธอเนี่ยเพราะหนูมะเหมี่ยวเธอจะมาเป็นประเภท
groove
ถึงหน้าเธอจะเรียบร้อยก็ตามแต่เธอก็ยังแบบ ใช่ไหม
จะมีเพลงอย่างนั้นเยอะขึ้นฮะ
มันจะเยอะมันเป็นบีทที่ทุกคนขยับตัวได้
ค่ะ
ครับก็
ไม่เลวทีเดียว
คิดว่าคงเป็นใกล้ๆเดิมแต่ว่าอาจจะมี groove มีอะไรมากขึ้น
สนุกขึ้น
เนาะกรูบี้อะไร
แต่จะมีเพลงที่เป็น เกี่ยวเนื้อหาเกี่ยวกับสังคมแน่ๆผมเชื่อว่าชุด2จะมีเพลงนี้แล้ววันนี้จะมีเพลงชายนิรนามที่แบบ เนื้อหาจะพูดถึง
สังคม
สังคมมีอยู่เพลงหนึ่งแล้วเราก็คงคิดว่าจะดำเนินอาจจะเป็นภาค2ชายนิรนามภาค2เดี๋ยวกำลัง
นี่มีในนี้เลยเนี่ย
รอดู
อ๋อในไวนิลกับในซีดีเพลงจะไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากฟังทั้งหมดต้องซื้อทั้งสองอย่าง
ในไวนิลจะไม่มี
นั่นน่ะสิเราวิชานิรนามสรุปว่า
ชานีแนะนำ
ควรจะซื้อทั้งสองอย่างนะครับไวนิลเอาไปแขวนที่ห้องถ้าไม่มีเครื่องเปิด <laughs> แล้วเป็นซีดีซื้อซีดีสองอย่างไปเลยนะครับสำหรับ
ถูกค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ
ในไวนิลก็มีเพลงที่ไม่มีในนี้
คนที่มี
ที่ในซีดีไม่มี
นะครับ
การตลาดเก่งเนี่ย ใช้ได้การตลาดใช้ได้นะอ้าวมีอะไรฝากผลงานทั้งสองคนเชิญเลยให้เต็มที่5 นาที
โอ้โห ก็ฝากผลงาน Two Is Better Than One นะผลงานลำดับที่ 6
หนึ่ง
หก
หกแล้วเหรอ
ของ
ค่ะ
ของค่าย
ค่ายครับ
ของ
ของค่ายครับ
แต่ที่หนึ่งของเธอ
ค่าย
ใช่ครับนี่รอบแรกของเราฮะก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็อยากให้ฟังเพลงที่เป็นป๊อปเนี่ยแหละครับฟังง่ายๆเนี่ยครับแต่ว่าเราในนั้นเราแฝงอะไรอยู่ไว้เยอะเหมือนกัน ก็ลองฟังเพลงที่ บันทึกเสียงดีๆมีเนื้อหาจรรโลงสังคมนิดหน่อยแล้วก็มองโลกในแง่บวกมองโลกทุกอย่างเป็นสดใส ดูนะครับ
อ่ะ
เหมียวก็
เรื่องของเธอมันยืดยาวเหลือเกิน
<laughs>
4 ตอนกับอีก
เหมียวก็อยากจะ
หนึ่งวันเนี่ย
ฝากอะค่ะให้ลองฟังดูหลายๆคนที่เคยเห็นภาพเหมียวตอนเป็น 3G อะค่ะณตอนนี้ผ่านมาแล้ว10กว่าปีนิดๆ
10 ปี
<laughs> ค่ะเหมียวก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเนื้อหาจะค่อนข้างคิดบวกเพราะว่าเหมียวเชื่อว่าทุกวันนี้คนเราเหนื่อยมากแล้วค่ะ
เนาะ
ก็ลองมาพักฟังเพลงสบายๆดู
จ้ะ
ค่ะแล้วก็เปิดใจฟัง ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมก็คงต้องขอฝากอัลบั้ม Two is Better Than One ไว้กับ ชาวมะจังเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ฟังก็ให้ลูกหลานไปซื้อให้ลูกให้หลานฟังก็ได้ <laughs> นะครับผมว่าเป็นอัลบั้มที่น่าสนับสนุนเพราะเป็นของพวกเราเองคนไทยแท้ๆทำงานกันอัดด้วย เครื่องดนตรีสดทุกชิ้นนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมาผสมผสานฝีมือจริงๆนะครับขอฝากไว้ด้วย มันมะจังต้องขอขอบคุณนะครับที่มาร่วมงาน
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
กับเราวันนี้มานั่งคุ
ครับ
ะ
ยกันโดยเฉพาะหนูมะเหมี่ยวคุยกันยืดยาวมาก
หนูดีใจมากไม่เคยคิด
5 วันแล้วอย่าลืมเอาไปให้แม่ดู
<laughs> ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ออก รายการมะจัง
อ้าวรายการคิดถึงจังขอมอบ กระเช้า
ของกินด้วย
ของกินที่เธอชอบกินกันทั้งสองคนให้ขนุนดีกว่าขนุน
<laughs>
มีทั้งเยอะแยะนะกูจะกินแกงเผ็ดแกงกะหรี่แกงอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็มีข้าวด้วยนะเอาไปกิน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ